รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมเดินทางโดย บัตรเครดิตธนาคาร CIMB ไทย บัตรเดียวที่เกิดมาเพื่อการท่องเที่ยว
มาฝรั่งเศสทั้งทีปารีสไม่ไปแล้วนะ เราก็อยากมาในเมืองที่เรายังไม่เคยมาบ้างไงใครใจคอจะไปปารีสป้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม มันก็ต้องเวียนเวียนเปลี่ยนเปลี่ยน่ไปบ้าง
ใช ครั้งนี้พาซ่า BAZAAR เราชวนมาเที่ยวเมืองเล็กๆชานเมืองติดขอบชายแดนกันแต่ว่า
ติดฝั่งสวิตติดฝั่งสวิตอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้
มีเขาเรียกอะไรมีทะเลสาบเดียวกัน
ใช่
ทะเลสาบเดียวกันแต่อยู่คนละฝั่ง
ใช่พอ
ถ้าอยู่ฝั่งนี้เรียกว่า
อันซี
เป็นทะเลสาบแอนซี
ถ้าอยู่ฝั่งนู้นเรียกว่า
เจนีวา
จะเล็กหรือไม่เล็กก็ตามแต่นี่คือเมืองที่ถูกโอบด้วยเทือกเขาแอลป์เขาเรียกตรงนี้เขาเรียกแคว้นโรนแอลป์นะ
โรนแอล
ใช่ถูกโอบด้วยเทือกเขาถูกกอดด้วยทะเลสาบ ก็ไม่น่าแปลกถ้าอันซีจะเป็นเมืองที่จัดว่าเป็นอีกหนึ่งเมืองที่เป็นเมืองน่าอยู่กันแล้วกัน
แต่วันนี้เป็นวันที่
วันอาทิตย์
ต้องเตรียมขาเตรียมแรงเตรียมกระเป๋าให้เบาเลยทีเดียว
คนชอบแบรนด์เนมอาจจะแบบว่าดูหน้าซีดเซียว
เซ็งเลยเพราะร้านปิดหมดเลย
แต่เราอะดีดดึงดีดดึงเลยเพราะว่าเราชอบ flea market รออะไรล่ะ
ก็เนี่ย เดี๋ยวจะไปขอดูฟรีมาร์เก็ตอยู่เนี่ย
flea market รออยู่ ไปดีกว่าเราปะ
ไป อ่ะ นี่เราเดินข้ามสะพานอมอร์
อมอสค่ะอ๋อข้ามมาจากชองเดอมาส
ใช่แล้วเดี๋ยวนี้เราจะ
ข้ามไปนี่ก็สวนนี่ไอ
นี่จะแดงแล้วจะแดง
อ๋อจะแดงไอยุโรปอะไรนั่นน่ะเหรอ
ใช่
อันซีเนี่ยมันเป็นเมืองที่นอกจากร่มรื่นแล้วรื่นรมด้วย คือร่มรื่นคือริมทะเลสาบมีเทือกเขาแถมรื่นรมเพราะว่ามีสวนเยอะเมืองไหนมีสวนเยอะพี่ถือว่ารื่นรม
ใช่
ฉันบอกเลยว่ารอบตัวฉันอยู่อย่างเงี้ยแล้วฉันรู้สึกว่ารู้สึกมีความสุข
360 องศามีความสุขมาก
เราเดินกันมานะสิ่งที่เราเพ้อกันเพ้อเลยนะน่ารักว่ะเมืองนี้น่ารักเนาะเรา
น่ารัก
ก็แบบเหมือนพ่น เหมือนคนมันรู้สึกแล้วมันฟีลออกมาแล้วว่าเมืองนี้มันน่ารักว่ะมองไปมุมไหนก็น่ารักไปหมดเลยอะ
เป็นอีกเมืองหนึ่งที่พี่ไอหลงรักเลยนะเนี่ย แต่เรายังไม่ถึงตลาดสักทียังเดินอ้อยอิ่งกันอยู่แถวเนี้ยอ่ะ
ขอภาพสุดท้ายขอภาพสุดท้าย
ฮะ
ขอภาพสุดท้ายได้ป่ะ
อะไร
พี่จะลงไปนะ
เฮ้ยนี่สวยมาก
อ่ะถ่ายให้หน่อย นี่ อ่ะ นี่เวลาเราไปเที่ยวเนี่ยคนส่วนใหญ่มักจะแบบถามหามองหาสัญลักษณ์ของเมืองเมืองนั้นเนอะไอเนอะเราก็เป็นนะก็ต้องแบบอะไรอย่างอันซีก็มีใช่ไหมไอ
อืม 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 นี่ อะไรเดลไลเนี่ยแหละ
ปาเลสเดไล
ปาเลสเดลไล
ใช่เป็นสถานที่ที่ มากมายไปด้วยประวัติศาสตร์
อืม
ทำหลากหลายหน้าที่ คือตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่ 12 เนี่ยเป็นเหมือนกับคฤหาสน์ของพวกผู้มีอันจะกินคหบดีจากนั้น
อือฮึ อืม อืม
เปลี่ยนมาหลายหน้าที่
เป็นศาลก็เป็นนะพี่
ใช่เป็นศาลจากศาลเปลี่ยนมาเป็นคุกจากคุกเปลี่ยนมาเป็นโรงกษาปก็มีบางช่วงถูกแปลงเป็น
อืม เป็น อืม
ศูนย์ว่าราชการในช่วงนั้นๆหรือแม้ในช่วงปฏิวัติฝรั่งเศสก็ถูกแปลงเปลี่ยนหน้าที่กลับมาเป็นคุกอีก
อืม ใช่คือทำหลากหลายหน้าที่มากสำหรับปราสาทอันนี้
ก่อนที่ทุกวันนี้จะกลายมาเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ใครอยากรู้ประวัติความเป็นมาของอันซี่เข้าไปดู
อือฮึ เข้าไปได้
ใช่ เป็นปราสาทเหมือนปราสาทที่แบบตั้งอยู่ตรงกลางแล้วมีน้ำโอบอ่ะ
เขาทำอย่างที่บอกเหมือนหัวเรือนะเนี่ยเหมือนหัวเรือ
เหมือนหัวเรือทอดสมออยู่แล้วสองข้าง ของปาเลสไตน์เนี่ยก็จะเป็นพวกอาคารเก่าแก่ในยุคกลางซึ่งต้องบอกเลยว่าอันซี่เนี่ยเป็นเมืองที่ทนุถนอมพวกอาคารบ้านเรือนเก่าแก่ไว้ดีมาก
ใช่
อันซี่เนี่ยเขามีฉายานามนะไอ
อืม
เขาเรียกกันว่าเป็นเวนิสของฝรั่งเศส
อืมเพราะอย่างนี้ไหมพี่เพราะเขามีคลองเยอะอย่างนี้ไหม
ใช่ เพราะที่เนี้ยมีคลองเลี้ยวรถคดเคี้ยวมีสะพานเยอะเห็นปะ
อืม อืม เขาบอกอันนี้กินได้
น้ำที่เนี่ยนี่เธอเอื้อมถึงนะจะพี่จะ จ้วงให้ไอลองชิมเลยเพราะว่า
ถึงต่อให้กินได้ก็ไม่กล้ากินไงพี่ดูสิ
จริงเหรอ นี่ถ้าจ้วงถึงฉันชิมให้นะจริงๆ
คือแค่น้ำใสเองอะเนี่ย
เขาพูดว่าน้ำที่นี่สะอาด นี่น้ำที่เรากินที่โรงแรมอ่ะเปิดก็มาจากเลคนี่แหละนี่ก็เหมือนกันเอาเลยดีกว่า
ก็มาถึงนี้แหละ อ่าฮะ เอาไหมเนี่ยพี่เดินลงตรงนี้เดี๋ยวรอ
ไม่มันถ้าจ้วงมาฉันจะชิมให้เลย
โอเคปะล่ะเอาปะเอาปะ
ว่ารสเป็นยังไงเอาปลาเอาปลาเอาปลา
เอาปะล่ะ เดี๋ยวไปข้างหน้าเดี๋ยวไปข้างหน้าเอาปะล่ะ
เอาปลา แต่ที่น่ารักคืออะไรรู้ไหมไอ้เลาะคลองไปเนี้ยมันเป็นอาคารเก่าแก่นะ แต่ว่าชั้นล่างอ่ะเป็นพวกคาเฟ่เป็นร้านอาหารเป็นแบบร้านช้อปปิ้งของเก๋ๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม คาเฟ่เนี่ยสองฝั่งเนี่ยนะเขาจะมีช่วงพีคคนละเวลากันนะ
อืม อืม
ช่วงเช้านี่จะฝั่งนี้เพราะว่าแดดมานี้ดูดิคนจะเดินแม้กระทั่งคนเดินยังเดินฝั่งนี้เลยฝั่งนู้นเงียบเลยอะ
เดี๋ยวเช้าบ่าย โล่งมาก
แต่เดี๋ยวดูตอนบ่ายฝั่งนู้นเนี่ยแดดไปฝั่งนี้จะเงียบ
แดดไปฝั่งนู้นใช่ไหม แต่ว่าอย่าหวังว่าจะเหนียวเราเพราะเรายังไม่ถึงตลาดสักที
ใช่เราต้องไปตลาดก่อนปะไปดีกว่า
ไป เดี๋ยวค่อยมาเตะแถวนี้
Okay, yeah.
พาซ่า BAZAAR
ร่วมเดินทางโดย บัตรเครดิตธนาคาร CIMB ไทย บัตรเดียวที่เกิดมาเพื่อการท่องเที่ยว
คือเราจะจองตั๋วไปสตราสบูร์กพรุ่งนี้แต่ว่ามันต้องเป็นตั๋วที่ใช้
อืม
TGV เพราะฉะนั้นมันต้องมีการจองที่นั่งถึงแม้เราจะมี
อืม
Eurail Pass
อืม
แต่ว่า
นี่
จ่ายไปเลยดีกว่าเนาะค่าจอง ใช้บัตรเครดิตธนาคาร CIMB ไทยไปเลยดีกว่า
ใช่ชาร์จแค่1%เท่านั้น บัตรเดียวที่เกิดมาเพื่อการท่องเที่ยวดีกว่าไปต่อหลายต่ออ่ะ
ใช่เอา
อ่ะฮะ
ไอ้นี่เขาบอกว่า เดทเนี่ยมาจากอิสราเอล
อ๋อ
ปกติเราจะเห็นเดทมาจากพวกตุนิเซียมาจากพวก
อืม
อะไรอะพวกแถบโมร็อกโกตุนิเซียแต่ว่าเดทอันนี้มาจาก
อืม
อิสราเอลนี่เขาขายเป็นกิโลกิโลหนึ่ง20 ยูโร เฮ้ย
อืมอร่อยอ่ะ
มันไม่แห้งว่ะ
ใช่มันชุ่มฉ่ำอ่ะ เพราะเดทที่เรากินปกติมันจะแห้งนิดๆมันเหมือนสดอ่ะ
อืม
เดทสดอ่ะ
อืม
อืม
โอ้ตลาดนี้คนแบบเบียดมากเพราะว่า คนท้องถิ่นเองก็มาจับจ่ายซื้อพวกผักผลไม้อะไรเหมือนกันอย่างผลไม้ร้านเนี้ยไม่ได้มาจากฝรั่งเศสที่เดียวนะฝรั่งเศสอาจจะมีองุ่นมีอะไรเยอะแต่ว่า มาจากสเปนเมื่อกี้มี อะโวคาโดมาจากสเปนมีกีวีมีบางอย่างเท่านั้นเองอย่างกล้วยนี้อาจจะแบบว่าเป็นของ
อ
ฝรั่งเศส
ื
เองแต่เราก็ตอนแรกคิดว่าเขาไม่น่าจะปลูกกล้วยได้อะไรเงี้ย
ม ส้มแบบอืม
ก็มาจากอิตาลีบางอย่างอิตาลีด้วยก็คือส่วนใหญ่อะของที่เนี่ยเอามาจากพวกยุโรปด้วยกัน
อืม
ตลาดนี้มันก็มีแบบพวก farmers market อะนะ
ใช่นี่เพิ่งต้นทางยังเดินไปไม่ถึงไหน
มีชีสมีน้ำผึ้งมีไวน์ที่แบบเหมือนคือของทุกอย่างมันทำแบบ
อืม อือฮะ
handmade
homemade homemade ใช่
homemade แล้วก็เอามาขายอะไรเงี้ย แต่ฝั่งนู้นนะเหมือนพวกเกี๊ยวๆของมาจากอิตาลีอะไรอย่างเงี้ย
คนที่กินหวานกับเปรี้ยวแบบราสเบอร์รี่หวานแบบบลูเบอร์รี่
คือร้านเนี้ย คนนี้เขาเป็นคนฝรั่งเศสนี่แหละแล้วก็ทำเองเลยชาดอกไม้ฮะเมื่อกี้ที่ไอถาม่เขา
อืม ใช ชาดอกไม
แล้วก็เป็นพวกเขาเรียกอะไรอะ
้
แยม
ใช่ นี่ไม่ใช่ชาดอกไม้เดียวนะชาสมุนไพรด้วยนะเนี่ย
ไอ สมุนไพร herb
ใช่ It's herb
herb
ชาสมุนไพร
สมุนไพรแต่ว่าแยมเนี่ยทำหมดเลยอะไรนะที่เขาบอกว่าขายดีสุดป๊อปสุดนี่
นี่ ราสเบอร์รี่อันนี้เลยราสเบอร์รี่อันนี้ขายดีสุด
ราสเบอร์รี่ ขนมปังอ่ะเท่าลำตัวฉันเลยอ่ะ
นี่มันขนมปังหรือผ้าห่ม
ฉันเอาไปซื้อไปห่มเลยดีกว่าถ้าแกพูดขนาดนี้
โอ้โห สังเกตไหมขนมปังฝรั่งเศสมักจะใหญ่ยาว
รู้แต่ยาวไงไม่เคยเจอ
เนี่ยนี่ใหญ่มาก
ไม่เคยเจอกว้าง
เฮ้ยนี่ชีส อันนี้ อย่างปลาร้า โอ้ยพูดเลยว่านัวมาก
เฮ้ย แก กินขนาดนี้วัวท้องผูกหรือเปล่าแกสืบสิ
นี่ ฮัลโหลฮะ
จริงอ่ะตลาดเนี้ยสนุกตรงไหนรู้ป่ะ แค่เดินชิมชีสอ่ะ ไม่ต้องกินอาหารกลางวันแล้ววันเนี้ยฉันว่า ฉันเดินชิมชีสฉันเห็น
ระวังไม่การระวังตก
ไอเดินชิมชีสเดินชิมมาตั้งแต่เวิ้งนู้นอ่ะยันเวิ้งเนี้ยยังชิมไม่เสร็จเลยอ่ะ
โอ้ยนี่พี่การ
แต่ต้องรีบชิมนะเพราะว่าตลาดปิดบ่ายโมง
พี่การพี่การพี่การ
กิโลละ59 ยูโร
มันเป็นน้ำตาลไง นี่มันเหมือนไอ้นี่เหมือนเขาเลยนะ ตังเมบ้านเราอ่ะ
ช่วงเช้ามื้อเช้ามันต้องกินอะไรมาเยอะแต่ละร้านเนี่ยเขาจะคะยั้นคะยอให้ชิมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้อยากชิมไงเราไม่ได้พวกกินตามเบี้ยบ้ายรายทาง
แต่แวะทุกร้านนะได้ค่ะไม่ได้อยากชิมเลยแต่แวะทุกร้าน
ไม่ต้องกินอาหารเช้าเยอะ
ไปชิมร้านต่อไปกันต่อปะ
ไม่ต้องแอบเอาอะไรของโรงแรมมาเหมือนกับไออะไรอย่างเงี้ยไอเอาไข่ต้มมา ใน Old City Market เนี่ยเปิดหน้าเช้าจนถึงบ่ายโมงเนี้ยยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ข้างหลังเรา ไปต่อดีกว่า
ขอเรียนเชิญว่าพี่การควรจะเฮ้ยพี่การ
ใจอยากไปซอยนู้นแกซอยนู้นของเก๋
ใช่แต่ว่าเสื้อที่แขวนอยู่ตรงนี้ก็เก๋มากตรงนี้เลยอ่ะตรงนี้เลยอ่ะพี่ตรงนี้เลยอ่ะ
ก็ มันใช่แกแกก็เอาส
ตรงนี้เลยพี่ตรงินี้เลย
จับอยู่กำลังจับของอยู่
นี่
เดี๋ยวโดนแน่
ตัวนี้สวยนะ
เมื่อวานบ่นกระเป๋าเต็ม
It's okay, it's okay. I just looking.
นั่นเข้าแล้ว พูดจะไม่ทันขาดคำอ่ะ
Okay, we have a L size.
ถามใจแล้วโดนแน่ๆไอไปไหนอะไอ I'm sorry
เฮ้ยรองเท้าสวยอ่ะ
ไอรองเท้า
เฮ้ยนี่ร้านนี่ไงร้านผ้าเอ้ของพี่การ รอดรอดรอด
รอดมาได้อย่างหวุดหวิดนะ
รอดมาได้อย่างหวุดหวิดเพราะว่าบางร้านก็ไม่มีไซส์เสื้อที่อยากได้
จังหวะจะเสียตังค์จังหวะจะเสียตังค์
เออรอง ตะกี้รองเท้าโดนมากเลยนะแต่ใส่แล้วพื้นมันแข็งไปหน่อยพี่
อ๋อที่หายไปลองนั่นน่ะเหรอ
ใช่ใช่
บางคนบอกมายุโรปนะหาของถูกๆยากมาเดินตลาดวันเสาร์อาทิตย์อ่ะบางตลาดบางเมืองมีวันเสาร์บางเมืองวันอาทิตย์ถามเขาให้รู้จุดอ่ะแล้วคุณจะแบบเดินสนุกมากมีแต่ของถูกอ่ะ
ที่ ไม่แล้วที่นี่ไม่ได้เป็นของมือสองนะเป็นของใหม่หมดเลยแล้วก็เขาเอามาลดในวันหยุดอย่างนี้ตลาดวันหยุดวันอาทิตย์อย่างนี้ของเขา
สำหรับคนที่ชอบเดินตลาดอย่างพวกเราอ่ะ
ค่ะ
เจอแบบนี้เราก็สนุกไงบางทีไม่ได้ของนะแบบแค่เดินก็มันละ
ใช่แค่เดินเราก็ได้ไอเดียได้วิธีคิดได้อะไรหลากหลายสิ่งเลยนะ แต่รีบหน่อยนะเพราะว่าตลาดเขามีถึงแค่ประมาณบ่ายๆนี่เขาเริ่มเก็บแล้วบ่ายๆเก็บละ
ก็ไปหาเมืองอื่น ใช่ไปแต่เรายังมีมุมอื่นของอันซี่ต้องไปดูกันต่อ
ใช่ปะ
โบสถ์เบิร์ดวิหารอะไรยังไม่ได้ไปเลย
งั้น เราลุยตลาดตรงนี้ไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ
ร่วมเดินทางโดย บัตรเครดิตธนาคาร CIMB ไทย บัตรเดียวที่เกิดมาเพื่อการท่องเที่ยว
ไม่นี่เรายังคงวนเวียนอยู่ในแถบเมืองเก่านี่แหละ
อืม
เมืองเก่าของอันซี่ซึ่งในเขตเมืองเก่ามันก็ไม่ได้มีแค่อาคารบ้านเรือนเก่าแก่ไม่ได้มีแค่อะไรนะคุกใช่ไหมที่เคยเป็นคุกแต่ว่าในรั้วรอบขอบชิดของเมืองเก่าอันซี่เนี่ย
ค่ะ อืม ใช่
มีโบสถ์ประมาณ 5-6 แห่ง
อืม
ที่ถ้าใครมีเวลาค่อยๆตามรอยเที่ยวไป
ใช
ห่นึ่งในนั้นก็คือที่นี่แซงปีแอร์
อืม
เหมือนกับชื่อนะมหาวิหารแซงปีแอร์
อ่า ที่สร้างมา400กว่าปีเลยค่ะ
ใช่ก็ถ้านับอยู่ก็ตั้งแต่ศตวรรษที่
นานมาก
16
ค่ะ
ก็เป็นมหาวิหารสไตล์แบบ ของพวกอะไรนะโรมันคาทอลิก
เขาเรียกอะไรอะศิลปะที่อยู่ในเนี้ย
อืม
เพื่อปั้นนูนลอยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
คือสวยอะ สวยแล้วก็ไม้เขาอย่างเก้าอี้ไม้นี่น่าจะดั้งเดิมที่สุดอะของเขา
อืม
มีเก้าอี้หลากหลายสิ่งมีเดินเข้าไปยันข้างหลังแล้วมีประตูเปิดเข้าไป ให้เข้าไปข้างในได้ด้วยนะคะ
ในฝรั่งเศสก็คงสวยแบบ นอตเตอร์ดัมที่ปารีสอะไรอย่างงี้สู้ไม่ได้เพราะว่า
คนคน
อันนั้นเขาแบบยิ่งใหญ่แต่ที่นี่ก็มีนอตเตอร์ดัมเหมือนกัน
อยู่ข้าง
เดี๋ยวลองเดินไปดู
ๆอยู่ข้าง
เดินไปเลี้ยวไปไม่ไกลเท่าไหร่ก็ยังถึงบอกว่ายังอยู่ใน
ๆ
รั้วรอบขอบชิดของเมืองเก่าอยู่
ที่มีความ เงียบเงียบสงบ
เราก็ยังคงวนเวียนอยู่ในเมืองเก่าเนาะ
อืม
คือเอามาเมืองแบบนี้มันก็ต้องอย่างเงี้ยแหละ
ทุกจุดทุกมุมทุกตรอกซอกซอยทุกตารางนิ้วมีอะไรให้ดูตลอด
ใช่อย่างเราเดินเลาะมาจากมหาวิหารนิดเดียวเอง
อือฮึ
เดินกระเถิบมา1 นาที
อ่า
ก็นี่เลย
อืมพบกับ
วิหารนอตเตอร์ดาม
นอตเตอร์ดัม
ตรงนี้เหมือนมันเคยเป็นโรงพยาบาลมาก่อนด้วยนะ
หมายถึงที่โบสถ์นี่เหรอคะหรือว่าบริเวณนี้อ๋อ
ใกล้ๆใกล้ๆเข้าใจว่าอาจจะเป็นอันนี้ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับแบบ
เอออันนี้สวยนะใช่
อยู่ในอาณาบริเวณเดียวกันที่เป็นโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นโบสถ์ที่สร้างยุคเดียวกับมหาวิหาร
อ๋อ
แต่สิ่งที่พี่ไม่รู้คือไม่รู้ว่าอันไหนก่อนการใช่แต่ศตวรรษที่12
ไม่รู้อันไหนก่อนอันไหนหลัง อืม
เหมือนกันแล้วหลังจากนั้นก็แบบ
ค่ะ
บูรณะรีโนเวทอะไรมาเรื่อยๆก็ตามภาษาโบสถ์อ่ะ ต้นศตวรรษที่19เป็นจุดเปลี่ยนที่เหมือนตอนนั้นอิทธิพลของพวกสไตล์นีโอคลาสสิกกำลังมา
อ๋อโค
โบสถ์นี้ก็เลยได้รับอิทธิพลมาด้วยทั้งเรื่องเสาเรื่อง
้งๆแบบนี้ อือฮึ
การออกแบบบนเพดานบนผนังการใช้กระจก
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ที่เดิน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 ดูในภายในบริเวณข้างในเนี่ยเห็นมีภาพหนึ่งแต่ก็อ่านไม่เข้าใจแต่ลองถามคุณป้าที่อยู่ข้างในนี่ที่พูดภาษาอังกฤษได้นิดหน่อยเนี่ยถามว่าอันนี้ใช่ภาพของแรมบรันต์ไหมแกบอกอ๋อ
อ่า อืม
really เนี่ยใช่ภาพของแรมบรันต์ศิลป
เออ เป็นศิลปิน
ินที่โด่งดังมากคนหนึ่ง่เลย
ใช ก็ถ้า top 5 ของโลกเนอะเราก็คิดว่า
ค่ะ
ต้องมีชื่อของแรมบรันต์ติดอยู่ด้วยไง
อืม
ไปดีกว่าไปดูมุมอื่นๆของแอนซี่บ้างมุมนู้นนะใกล้ๆ
อ่าฮะอุ้ย
lake ก็ยังมีโบสถ์มีอะไรอีกนะตรงนู้นน่ะ
เออ ไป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 
แต่ไม่เข้าแล้วไหมสองโบสถ์พอแล้วไหม
เราไป lake บ้างดีกว่าไหมไปนั่งชิวๆริม lake
อยากไปดูอยากไปสบตากับภูเขา
อืม
ภูเขาตรงนั้นอะไรวะมองบลังเหรอ
มองบลังมองบลังนี่แดดอ่อนๆแบบนี้ตรงนั้นน่าจะสวยแล้วล่ะ
อืม
แดดลงแล้วอะ โหยแดดแบบนี้เห็นนะ ทำ
นี่ประมาณสัก 3-4 โมงเย็น
ใช่
ทุกคนเหมือนจะมากองรวมกันอยู่แถวริมทะเลสาบ
เรียกว่ามารับแดด แล้วเขาจะมีแบบว่าลงเรือด้วยเรือถีบด้วยนะคะ
อืม เออ
ล่องทะเลสาบมีอะไรอย่างนี้
บางคนก็แค่เนี่ย แฟนกันเพื่อนกันมานั่งแบบคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อือฮึ
คือใครไม่อยากล่องเรือก็นั่งชมวิวไปเพราะว่าจริงๆถ้าแดดลงสวยๆเนาะฝั่งนู้นจะเห็นภูเขาหิมะแน่นมาก
อือฮึ
มีน้ำพุให้ดู มีสวนมีอะไรอย่างงี้ ทำไมนะที่ไอ้บอกเหมือนแฟชั่นเลยเหรอ
อ๋อก็จูงหมามาเหมือนแฟชั่นเลย
อืม
แต่ว่าหมาเขาเนี่ยมีทั้งเล็กทั้งใหญ่ แต่คนนี้เขารักสัตว์จริงๆนะเขาดูแลกันดีดูแลเป็นเพื่อนเป็นลูกเป็นอะไรอย่างเงี้ยเลยเหมือนตอนที่ไอ้พี่การจะพายเรือ
อืม อ๋อ
แล้วก็บอกว่าเรือลำนี้นั่งได้แค่คนเดียวแต่ถ้าจะไปสองเนี่ยเขาให้หมาเข้าไปด้วย
เออ ใช่ อ๋อมีเซกเวย์ด้วยมีเซกเวย์ด้วยนี่
นี่นี่เอ
แก๊งเซ้กเวย์แก๊งเซกเวย์
ยทัวร์
โชคดีเนาะเราจูงมาด้วย
นี่
<laughs> เราจูงมาด้วย
อะไร อย่าหนีสิ
โอ้ยเฮ้ยหมาชอบเหนียว
เดี๋ยวไปเดินเล่นเดี๋ยวไปทางไหนดีพี่ทางนี้ดีกว่าทางนี้
ทางนี้แดดอยู่ตรงนี้เราต้องไปทางนี้
เดินไปดู เราไปตามแดดดีกว่า ก็ถือว่าเป็นอีกทริปหนึ่งที่เราอยากจะแนะนำให้คุณมาแล้วก็โดยเฉพาะถ้ามาตรงกับวันอาทิตย์นะ
ก็จะเจอตลาดอย่างที่เราเจอ
ก็จะมีตลาดแบบ โอ้โหสนุกสนานแต่ต้องบอกว่าคุณต้องเดินเดินแต่เช้าหน่อยเดิงอย่าหลงไหลกับบรรดาสวนและเล็กแบบเรา <laughs> ตลาดเกือบวายอ่ะเกือบไปไม่ทันน่ะ
เหมือนเราเนาะ เดินจะตลาดเกือบวายงั้น้
โอ
แต่ว่าสำหรับคนที่ติดตามรายการเราถ้าเกิดดูไม่ทันดูย้อนหลังยังไงไอ
โอ้ยนี่เข้าไปได้ทางYouTube นะคะของ Now 26 ค่ะหรือว่าจะเข้าไปในเว็บไซต์ของ Now ก็ได้ www.now26.tv แต่เราก็ยังไม่หยุดกับยุโรปนะเดี๋ยวเราจะไปเรื่อยๆ
ฝรั่งเศ สเราก็ไปอีกฝรั่งเศสก็มาเที่ยวนี้ไม่ได้มาแค่ที่แอนซี่เดี๋ยวเราไปที่เมืองอื่นกันต่อขึ้นเหนือกันบ้างสิทีนี้ บอกเลยมั้ยว่าไปไหนหรือยังไม่บอกให้คุณผู้ชมเดา
ยังไม่บอกดีกว่า ถ้าเราจะไปไหนก็อย่าลืมติดตามชมเรานะคะเพราะเราคือ
พาซาบาซา
พาซ่าบาซ่า
สัปดาห์หน้าเราจะไปเยือนเมืองที่ได้ชื่อว่ากุหลาบงามแห่งเปอร์เซีย ชีราส เมืองที่เต็มไปด้วยโบราณสถานอายุกว่าพันปี เมืองแห่งความโรแมนติก เมืองที่เป็นบ้านเกิดของกวีเอกแห่งโลก ออกเดินทางไปเที่ยวเมืองชีราส ประเทศอิหร่านกับเราค่ะ พาซ่า BAZAAR
พาซ่า BAZAAR